สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้นาแกนครพนมอากาศหนาวกว่าเมื่อวาน เพราะว่าลมแรงมากเลยค่ะ เมื่อคืนหนิงนึกว่าฝนจะตก ลมเหมือนพายุเลย แต่พอตอนเช้า เย็นเลยค่ะ ลมหนาวพัดเข้ามาอีกแล้ว ปีนี้หนาวนาน จังหวัดอื่นหนาวไหมคะ หนิงว่าอากาศก็คงจะคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ เมื่อวานหนิงรีวิวลูกนกแบ่ง ลูกนกที่พ่อแม่ครูอ่าง เป็นคู่เกิด คู่เมื่อวานปิดแล้วนะคะ ปิดไปที่ตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ก็ขอบพระคุณนะคะ สำหรับวันนี้หนิงจะมารีวิวแบ่งคู่นี้ เห็นไหมคะ ลมแรงมากเลยค่ะ คู่ที่สอง เมื่อวานคู่แรกปิดเรียบร้อย ส่วนวันนี้ ก็จะรีวิวแบ่งอีกคู่ เมื่อวานบอกว่าจะรีวิวด่างให้ชม ขาวด่าง เดี๋ยวหนิงรอให้ เขาได้อายุใกล้ๆเดือน เดี๋ยวรีวิวให้ชมครั้งเดียวเลยค่ะ ตอนนี้เขาอายุได้แค่สิบสี่วัน ก็คือสองอาทิตย์ ยังไม่พร้อมส่ง ตัวไหนที่พร้อมส่งนี่จะรีวิวแบ่ง ทันทีเลยค่ะ อย่างคู่นี้ มีหัวปะแป้งทั้งสองตัวเลยค่ะ สีขาวจุดๆ เป็นคู่เกิดอายุ เดือนครึ่ง พ่อ ห้าถึงหกกุก แม่สี่กุก หนิงรีวิวเอ่อ หนิงเคยเช็คกุกของคอกพี่ของเขาหลายคอก ส่วนมากก็คือได้ที่ห้ากุก ก็จะมีบางตัวที่ได้สี่เหมือนแม่ เพราะว่าพ่อของเขาห้าถึงหกกุก คู่นี้ลุ้นสี่ถึงหกกุกได้เลยค่ะ เป็นคู่เกิดเลย โอกาสที่จะได้เพศผู้และก็เพศเมีย ตัวซ้ายมือหนิงคิดว่าเป็นตัวผู้ แต่ก็ไม่ได้ชัวร์ค่ะ สองตัวนี้จะตัวโตกว่าตัวเมื่อวานหน่อย คู่เมื่อวาน เขาอายุเพิ่งเดือนนิดๆ แต่ตัวนี้จะวิ่งเข้าไปที่สองเดือน อายุ ใกล้จะห้าสิบวันแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเกิดวันที่ ห้าหก ตัวหนึ่งเกิดวันที่ห้า ตัวหนึ่งเกิดวันที่หก ห้าหกธันวา เดี๋ยวห้าหกกุมภาก็จะอายุครบ สองเดือน คู่เกิดคู่นี้นะคะ ลุ้นสี่ถึงหกกุกค่ะ มีคอกพี่ที่หนิงแบ่งออกไปก็เยอะ ทั้งลูกนกและก็นกที่ขันแล้วที่หนิงเช็คกุก แบ่งเป็นนกโตก็มีหลายคอกเลยค่ะ หนิงก็เลยมั่นใจว่าคู่นี้ต้องสี่ถึงหกกุกตามพ่อแม่ เช็คจากคอกพี่นะคะ แต่ตอนนี้ยังคงเป็นลูกนก อายุ ใกล้ๆจะสองเดือนแล้วล่ะค่ะ เดือนครึ่ง มีหัวปะแป้งนะคะ เป็นจุดๆขาวๆ หน้าปะแป้ง หัวปะแป้ง ทั้งสองตัวเลย ตัวสีป่าน หน้าปะแป้ง ท่านที่ชอบแนวปะแป้ง รับคู่นี้ไปลุ้นได้เลยนะคะ สำหรับคู่เมื่อวาน ปิดไปที่ตลิ่งชันกรุงเทพก็ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ พร้อมรับเมื่อไหร่ก็ทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ลูกนกอายุ หนึ่งเดือนนิดๆ เพราะว่าเขาเกิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวา คู่เมื่อวานที่เป็นลูกของพ่อแม่ครูอ่าง ส่วนคู่นี้อายุ ห้าสิบวัน ใกล้ๆแล้วค่ะ ใกล้ห้าสิบวัน เอาง่ายๆคือเกือบจะสองเดือนแล้วล่ะค่ะ แข็งแรงสมบูรณ์ดีพร้อมส่ง ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ แอดไลน์หนิงด้วยเบอร์โทรศัพท์ ไม่ใช่ ไอ ดี นะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์ หนิงจะ เอ่อ ขึ้นไว้ที่หัวข้อเลยค่ะ หัวข้อคลิปเลย ส่วนด่าง เดี๋ยว อายุใกล้ๆเดือน เดี๋ยวหนิงรีวิวให้ชม ใกล้ๆพร้อมส่ง เดี๋ยวให้ชมทีเดียวเลยว่าด่าง ด่างแบบไหน ด่างแบบกั๊กไหม ตอนนี้เขาอายุสองอาทิตย์ ยังไม่พร้อมส่ง แล้วก็รอดูให้ชัดๆเลยว่าด่างจะสวยไหม เหมือนคู่นี้เลยให้ใกล้อายุสองเดือนแบบนี้ สนใจทักได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนิงจะลงรูปให้ชมในเพจนกเขาใหญ่ร้องเพราะๆนะคะ ตอนนี้ก็ขอรีวิวในช่อง YouTube นกเขาใหญ่เสียงดีก่อนค่ะ สำหรับท่านที่สนใจกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาหนิงลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน จะได้ดูได้ทัน เวลาเจอตัวที่ชอบ ก็ทักจองได้เลย ลมแรงจริงๆ อากาศเย็นเลยค่ะ ช่วงตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าๆหนิง เอ่อที่กำลังทำคลิปนะคะ แต่หนิงจะ ลงประมาณเย็นๆ อัปโหลดประมาณเย็นๆ ถึงจะได้ดูคลิปนี้ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมง หนิงยังไม่ได้ไปหยอดน้ำกรดเลย หนิงกรีดยางทิ้งไว้ตั้งแต่ ตีสองตีสาม ลมหนาว ช่วงนี้ ราคายางก็เริ่มดีขึ้น เพราะว่าใกล้ๆจะปิดหน้ายางแล้ว ใบร่วง ไม่มีใบแล้วค่ะ ต้นยาง ราคาก็จะ สูงขึ้น เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครไปขายน้ำยาง หนิงขายเป็น ยางก้อนถ้วยนะคะ หนิงเรียกขี้ยางค่ะ พอยางเริ่มน้อยราคาก็จะเริ่มสูงขึ้น ท่านไหนที่กรีดยางพาราเหมือนหนิงก็ทักทายเข้ามาได้นะคะว่าราคาเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ที่จังหวัดของท่านแต่ละจังหวัดก็ไม่เท่ากันค่ะ แล้วแต่ อยู่ไกลขนส่งไกลก็จะราคา ถูกหน่อย ท่านไหนที่มีสวนยางพาราเยอะๆ รวยเลยค่ะ หนิงเห็นแล้วอิจฉาเลยบางท่านมี สองถึงสามพัน ต้นเวลาขายทีนี่แบบ อือหือ สุดยอดจริงๆ ถ้าถึง สองถึงสามพัน ต้นนะคะ ขายทีนี้เป็นตันเลยค่ะ บางท่านกรีดแค่สี่มีดเอง ขายแล้ว หนิงว่าไม่ต้องไม่ต้องไปทำงานอย่างอื่น ถ้ามีสวนยางสักประมาณ สองพัน ต้นนี้แบบ สบายๆเลย สำหรับรายได้ สนุกค่ะ เวลาไปขายขี้ยางสนุก เพราะว่าได้เงิน แต่ช่วงไปกรีดก็ ขี้เกียจตื่น ท่านที่มีต้นยางเยอะๆ บางท่านไปกรีดตั้งแต่สองทุ่มยันสว่างเลย เพราะว่าเยอะไงคะ กว่าจะเสร็จ วันนี้มารีวิวนกแบ่งแต่ ขอพูดเรื่องยางพาราหน่อย คู่นี้แบ่งค่ะ สนใจทักไลน์ได้เลย รีบๆทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวปิดก่อน คู่เมื่อวานปิดไปแล้ว คู่นี้ลุ้น สี่ถึงหก กุกตามพ่อแม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ รับชมคลิปของช่องนกเขาใหญ่เสียงดี แล้วก็ขอบคุณ ที่อุดหนุน บางท่านรับไปหลายตัวเลย ขอบคุณ เอ่อ ขอบคุณอีกครั้ง คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีนกตัวไหนมารีวิวแบ่ง คอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ